สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Wonderland Channel ค่ะ วันนี้เบนก็นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับ รองพื้น Maybelline Fit Me เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะคะว่าจะปังไหม วันนี้เบนก็มีเอ่อทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ จาก ยี่สิบ เฉดสี ของเบนก็จะมี สองสามศูนย์ สองสามแปด แล้วก็ สามหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่า ทั้งสามตัวเนี้ย มีตัวไหนที่มันจะเข้ากับผิวเราได้มั่ง สอง สองสามศูนย์นะคะตัวนี้ สองสามแปด อืม แล้วก็สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์สีเข้มเลยนะ สีที่เบนน่าจะใช้ได้ก็น่าจะเป็น สองสามแปด นะคะ ตัวนี้เลยตัวกลาง เดี๋ยวเรามาลองทั่วหน้ากันนะคะ เรียบร้อยค่ะ จากที่ลงไปแล้วนะ อ่ะ อันนี้พูด พูดตามตรงก่อน เบนว่า เนื้อเขาปกปิดดีนะคะ เป็นเนื้อแมทนะคะ ดีมาก ปกปิดดีค่ะ เนี่ย ถ้าเราอยากให้มันกลบปกปิดอีก แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้ ให้มัน ให้มันแบบ แห้งกว่านี้ ให้มันแมทกว่านี้ แล้วเราก็เติมลงไปตรงที่เราต้องการ ต้องการจะปกปิดนะคะ แล้วเราก็แท็บแท็บไป แท็บบริเวณที่ต้องการปกปิดไปนะคะ เบนว่ามันเนียนดีนะ เกลี่ยง่ายค่ะ เกลี่ยง่ายมาก แต่สีที่เบนใช้นะ ก็คือรองพื้นผิดเบอร์ค่ะ สองสามแปด นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าคนผิวสีอย่างเงี้ย ถ้าใช้ ใช้อย่างเงี้ย work เลยแหละ แต่นี่เบน เห็นไหมคะ ของเบนน่าจะประมาณสัก อืม สักหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งสองศูนย์ ประมาณนี้ป่ะ อันนี้มันเข้มไป แต่ชอบนะคะ เนื้อเขาเนียนมากเลยค่ะ เกลี่ยรองพื้นได้ง่าย ดูจากคอกับหน้า ชอบ ชอบเนื้อ ชอบเนื้อครีมเขานะคะ เนื้อครีมรองพื้นเขาเกลี่ยง่ายค่ะ แต่ที่ใช้คือรองพื้นผิดเบอร์ค่ะ แต่ แต่ถ้าแบบเราอยากแต่งเป็นอีกแบบสิวออกแบบผิวแบบผิวแบบคน คนผิวสองสีอะไรอย่างเงี้ย ผิวสีเข้มอย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้ เราก็ต้องกลบทั้งหน้า แล้วก็คอ แล้วเราก็จะแต่งแบบเป็นแบบโทนผิวสีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า ถ้าแบบนี้ออกไปนอกบ้านนะคะ ไม่ได้ คนไม่มองให้รู้ค่ะ ถ้าแต่งออกนอกบ้านนะคะ มองแน่นอนค่ะ แต่ชอบนะคะ เนื้อรองพื้นเขาดีอะค่ะ เนียนปกปิดก็ดี เกลี่ยก็ง่าย เพียงแต่สีที่ เอ่อ สีรองพื้นที่เบ้นมีมัน มันมี มันมีแค่ ที่ ที่พี่ๆเขาส่งมาให้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มัน มันเป็นสี มันเป็นสี สีออกเข้มหน่อย แต่เราก็ ก็สามารถเอาไปแต่งแบบ แต่งเป็นแบบผิวสองสีได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ซีเรียสค่ะ ว่าแต่งอยู่บ้าน เดี๋ยวเราลองไปลงคอกันนะคะ เรียบร้อย ลงคอเรียบร้อยนะคะ นี่เลย เนียนมากเลยค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบนะคะ ชอบในความเนียนแล้วก็เกลี่ยง่ายของรองพื้นนะคะ ถึงแม้ว่า สีที่เบนใช้มันจะไม่แมทกับผิวก็แล้วกันก็ตามนะคะ แต่ถ้าสีอื่น ถ้าเราเลือกสีที่มันตรงกับผิวเรามันก็จะเนียนดี ที่เบนมีมันเป็นสีเหมือนกับผิวสีเข้มหมดเลย ที่ ที่ ที่ผิวสีเข้มที่พวกพี่เขาส่งมาให้ น่าจะเบน เบนบอกว่าเบนอยากแต่งหลายลุคประมาณเนี้ย อยากแต่งแบบผิวสีขาวมั่ง ผิวแบบผิวสีแทนมั่ง อะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็เลยน่าจะส่งเป็นแบบผิวแทนมาให้ สีแทน สีแทน แล้วก็เอาไว้แต่งแบบลุคอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่โดยส่วนตัวโดยรวมแล้วชอบนะคะ เชื่อชอบตรงที่ว่าเกลี่ยง่าย แล้วก็เนียนค่ะ เป็นเนื้อแมทนะคะ ดีมาก สำหรับใครที่จะ ไปเลือกซื้อนะคะ เบนเห็นใน Shopee นะ เขามีแอป แอปให้ลองแบบ เป็นเหมือน เอ ไอ อะค่ะ ให้เราแบบ เลือก เลือกว่าแบบ เอ่อ สีผิวเราประมาณไหน ประมาณไหน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพวกเคาน์เตอร์ของ Maybelline ก็น่าจะมีให้ลองนะคะ น่าจะลอง ถ้า ถ้าจะซื้อใช้อย่างเงี้ย น่าจะลองไปดูแถว เคาน์เตอร์ของ Maybelline นะคะ ที่เขามีแบบ tester ให้ดูอะ tester ที่เขาให้ลองดูอะค่ะ แต่สำหรับเบนแล้วเบนไม่ซีเรียสนะ เบนได้หมด ชอบ ชอบในความเนียนของเขา ชอบในความเกลี่ยง่าย แต่ว่าใน Shopee อ่ะ ที่เป็นแอปอ่ะ อ่ะ ที่เป็นแอปแบบทดลองอ่ะ มันจะเป็นแบบ เปิดกล้องแล้วก็ มันจะเป็นเหมือนฟิลเตอร์ให้เราลองดู เดี๋ยวเบนจะลองขึ้นให้ดูนะคะ ว่าในแอป เป็นยังไงเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ การแต่งหน้าของเราวันนี้ ก็จะมาแบบสไตล์แบบผิวสองสีประมาณนี้ รองพื้นนะคะที่เบนใช้นะ ก็จะเป็น Maybelline นะคะ เบอร์ที่ใช้ก็คือ เอ่อ Maybelline Fit Me ตัวนี้เลย เบอร์ที่เบนใช้นะคะ ก็เป็นเบอร์สองสามแปดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เป็นเนื้อแมตต์นะคะ เกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ สีที่เบนใช้นะคะ เป็นสีสองสามแปดนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากใช้สีที่ตรงกับผิวนะคะ แนะนำให้ไปที่ เคาน์เตอร์นะคะของ Maybelline นะคะ เขาน่าจะมีให้แบบมี tester ให้ลองดูนะคะว่าเราเหมาะกับสีอะไร แต่ของเบนซ์โดยข้อจำกัดแล้วมันมีอยู่ เป็นผิวสีเข้มนะคะ เป็นผิวสองสี เวลาแต่งมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถือว่าดีเลยค่ะ ได้แต่ง ได้ใช้แต่งแบบหลายๆลุค แต่งแบบผิวขาวมั่ง ผิวสีแทนมั่ง ผิวสองสีนะคะ ถือว่าดีมากเลยค่ะ เนียนมาก อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ แต่สำหรับสีผิวของเบนซ์จริงๆแล้ว นี่เลย อย่าลืมหาซื้อมาใช้กันนะคะ สำหรับ Maybelline Fit Me นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Wonderland Channel ด้วยนะคะ